สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Gold Insight จากบริษัท Classic Gold Future ในช่วงบ่ายวันพุธที่ 16 เมษายนนะคะสำหรับราคาทองคำในช่วงนี้ก็ถูกขายทำกำไรหลังจากที่ขึ้นไปทดสอบแนวต้านบริเวณ 1,328 ถึง 1,330 นะคะ ก็มีแรงขายทำกำไรออกมา แล้วก็มีแรงขายทางเทคนิคจำนวนมากนะคะ หลังหลุดแนวโน้มขาขึ้นในระยะสั้น ลงไปทำโลที่บริเวณ 1,290 แล้วก็ rebound ขึ้นมานะคะ แต่ยังไม่สามารถผ่านแนวต้าน 1,303 ได้นะคะ เรามองว่ามีโอกาสที่จะอ่อนตัวลงมาได้อีกนะคะ ส่วนตลาดหุ้นก็ปรับตัวขึ้นนะคะ ราคาน้ำมันลดลงนะคะ นี่ก็ยังเป็นปัจจัยที่กดดันราคาทองคำอยู่นะคะ ส่วนปัจจัยบวกก็คือสถานการณ์ในยูเครนนะคะ ซึ่งมีแนวโน้มที่จะตึงเครียดมากขึ้น ทาง World Gold Council ก็มีการคาดการณ์ว่าจีนจะต้องการทองคำเพิ่มขึ้นเป็น 1,350 ตันนะคะ ในปี 2017 นะคะ หรืออีก 3 ปีข้างหน้า หรือว่าเพิ่มขึ้น 19% จากปัจจุบัน ส่วนตัวเลขเศรษฐกิจจีนที่ประกาศเมื่อเช้านะคะ ตัวเลข GDP ไตรมาสที่ 1 ปีนี้ของจีนออกมาที่ 7.4% นะคะ ดีกว่าคาดเล็กน้อย คาดไว้ที่ 7.3% อันนี้ก็ทำให้ตลาดหุ้นเอเชียปรับบวกขึ้นมาได้นะคะ แล้วก็อาจจะเป็นผลลบต่อราคาทองคำนะคะ เพราะว่าคนอาจจะโยก ไปซื้อหุ้นมากกว่านะคะ ส่วนตัวเลขเศรษฐกิจที่ประกาศในสหรัฐในคืนนี้นะคะ จะมีค่อนข้างมาก แล้วเรามองว่ามีโอกาสที่จะทำให้ราคาทองคำแกว่งตัวได้อีก แกว่งตัวลงได้อีกนะคะ ก็มองแนวโน้มว่าตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐน่าจะออก มาดีนะคะ แล้วก็จะทำให้ ราคาทองคำปรับตัวลดลงได้ ก็ แนวรับวันนี้ที่บริเวณ 1,290 นะคะ แล้วก็แนวต้านที่บริเวณ 1,303 แล้วก็ 1,315 นะคะ ก็ดูที่แนวรับแรกนะคะ ถ้าหลุด 1,290 ก็อาจจะลงมาที่บริเวณ 1,283 นะคะ ส่วนการ rebound ก็มองว่า rebound ขึ้นได้อย่างจำกัดนะคะ เพราะฉะนั้นแนวโน้มอาจจะเป็นขาลงมานะคะ ซึ่ง แนวรับถัดไปถ้าหากว่าหลุด 1,283 เนี่ย ก็จะมาที่บริเวณ 1,276 นะคะ ซึ่งเป็น low ในรอบที่แล้ว ในช่วงนี้เราก็ให้ trading short นะคะ เมื่อราคามีการ rebound ขึ้นมา สำหรับการวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำในช่วงบ่ายวันนี้ก็จบแค่นี้ สวัสดีค่ะ